ชายไทยอายุ 42 ปี มาพบแพทย์เนื่องจากมีอาการอาหารไม่ย่อย มวนท้อง อึดอัด เพลีย คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร เวียนศีรษะ แพทย์ตรวจร่างกาย พบว่าตัวเหลือง ปัสสาวะมีสีเข้ม ตับโตมาก มีประวัติดื่มสุราเป็นประจำตั้งแต่หนุ่ม ก่อนมาพบแพทย์ได้ดื่มสุราอย่างหนักติดต่อกันหลายวันมาจากงานเลี้ยงในหมู่บ้าน
เคสนี้นะคะมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งหมด 6 ค่าด้วยกันค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นการส่งตรวจเพื่อเช็คความเสียหายของตับหรือเนื้อเยื่อ ค่าแรกคือค่า AST พบได้ในหลาย ๆ เนื้อเยื่อ โดยเฉพาะตับค่ะ เคสนี้มี AST สูงกว่าปกติค่ะ ซึ่งแสดงว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้มีความเสียหาย จึงทำให้ AST หลุดลงมาในกระแสเลือดมากกว่าปกติค่ะ ค่าต่อมาคือค่า ALT พบมากในตับ เคสนี้ก็มี ALT สูงเช่นเดียวกันค่ะ จึงแสดงว่าเซลล์ตับได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ ค่าต่อมานะคะคือค่า ALP พบในเยื่อบุท่อน้ำดีของตับ กระดูก และก็รกค่ะ เคสนี้ก็มี ALP สูง จึงแสดงว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้มีความเสียหายค่ะ ค่าต่อมาคือค่า GGT พบได้ในหลาย ๆ เนื้อเยื่อ แต่พบมากที่สุดในเซลล์ตับค่ะ ซึ่งในเคสนี้ก็มี GGT สูง ซึ่งแสดงว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้มีความเสียหายนั่นเองค่ะ โดย GGT นะคะมักจะส่งตรวจพร้อม ๆ กับ ALP เพื่อเป็นตัวเช็คว่าสรุปแล้วผู้ป่วยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับตับหรือว่ากระดูกกันแน่ค่ะ โดยถ้า ALP สูงอย่างเดียวนะคะ จะสงสัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและรกค่ะ แต่ถ้า ALP สูงพร้อมๆกับค่า GGT จะสงสัยโรคเกี่ยวกับตับค่ะ ต่อมานะคะเป็นกลุ่มที่ส่งตรวจเพื่อเช็คการทำงานของตับค่ะ ค่าแรกคือค่าผลรวมโปรตีน เคสนี้ถือว่ามีโปรตีนที่ต่ำกว่าปกติค่ะ ต่อมาคือค่าโปรตีนอัลบูมินนะคะ เป็นโปรตีนที่สร้างจากตับค่ะ ในเคสนี้ก็มีอัลบูมินที่ต่ำกว่าปกติค่ะ จึงแสดงว่าตับสามารถทำงานได้แย่ลงนั่นเองค่ะ จึงมีการสร้างอัลบูมินได้น้อยกว่าปกติ
จากอาการต่างๆของผู้ป่วย และผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ทำให้สรุปได้ว่าผู้ป่วยเป็นโรคตับอักเสบเฉียบพลัน หรือ alcoholic hepatitis ซึ่งมักเกิดในคนที่ดื่มสุราเป็นประจำอยู่แล้ว และมาดื่มหนักๆในช่วงสั้นๆ โดยจะมีอาการอึดอัด มวนท้อง อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร เนื่องจากตับถูกทำลายจึงทำให้อัลบูมินในเลือดต่ำมาก ซึ่งอัลบูมินเป็นตัวอุ้มน้ำที่ดีมากในกระแสเลือด เมื่อมีค่าต่ำลง น้ำที่เคยอยู่ในหลอดเลือดจะซึมผ่านผนังหลอดเลือดออกมาอยู่ตามโพรงชั้นใต้ผิวหนัง หรือโพรงช่องท้อง ทำให้ของเหลวในท้องเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการดังกล่าว ในส่วนของอาการเวียนศีรษะและอ่อนเพลีย เกิดจากการที่ตับสูญเสียหน้าที่แบบรุนแรง ทำให้สลายแอมโมเนียได้น้อย จึงทำให้เกิดพิษแอมโมเนียขึ้นสมองมากขึ้น
ภาวะตัวเหลืองและปัสสาวะสีเข้มนะคะ เกิดจากการที่ตับนะคะทำงานผิดปกติค่ะ โดยซึ่งจะเกี่ยวกับบิลิรูบินนะคะ โดยบิลิรูบินนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือ indirect bilirubin แล้วก็ direct bilirubin ค่ะ ซึ่งการที่ตับนะคะทำงานผิดปกติก็จะทำให้ indirect bilirubin นะคะไม่สามารถเปลี่ยนเป็น direct bilirubin ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ ส่งผลทำให้ indirect bilirubin นะคะสูงขึ้น ส่วนในด้านของ direct bilirubin นะคะก็จะไม่สามารถส่งออกจากตับ ไปทางท่อน้ำดีได้เหมือนกันค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ ทั้ง indirect bilirubin แล้วก็ direct bilirubin นะคะอยู่ในตับที่มากค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะ โดยนะคะก็จะมีการสะสม บิลิรูบินนะคะในกระแสเลือดที่สูงขึ้นค่ะทำให้เกิดภาวะตัวเหลืองตามมาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะถูกขับออกทางไตนะคะ เป็นปัสสาวะที่มีสีเข้มขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น hepatomegaly ค่ะ หรือภาวะที่ตับโตค่ะ เกิดจากการที่ดื่มแอลกอฮอล์มากๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้มีไขมันนะคะ เข้ามาสะสมที่ตับค่ะทำให้ตับมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ
ต่อมาคือ fatty liver disease risk factor ค่ะ ถ้าเป็นประเภท alcoholic fatty liver เนี่ย จะเกี่ยวกับการที่ใช้แอลกอฮอล์อย่างหนักเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น non alcoholic fatty liver นะคะ ก็ปัจจัยเสี่ยงก็คือการที่มีระดับไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์นะคะ หรือว่า hyperglycemia ค่ะ ซึ่งก็คือน้ำตาลในเลือดสูง โรคอ้วนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ กลุ่มที่มีไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องค่ะ หรือว่าเบาหวานชนิดที่ 2 ค่ะ metabolic syndrome แล้วก็ hypothyroidism ค่ะ
ต่อไปเป็นกลไกการเกิด Fatty Liver นะครับ เมื่อร่างกายของเราได้รับเอทานอลเข้ามา ตับจะทำหน้าที่ metabolize โดยเปลี่ยนเอทานอลไปเป็นอะซิตัลดีไฮด์ครับ ซึ่งเป็นสารพิษ เลยเปลี่ยนต่อไปเป็นอะซิเตตซึ่งไม่เป็นสารพิษครับ ซึ่งในกระบวนการนี้มีการสังเคราะห์ NADH เพิ่มขึ้น ทำให้อัตราส่วนระหว่าง NADH ต่อ NAD บวกมีค่าเพิ่มขึ้นครับ ทำให้กระตุ้นกระบวนการสังเคราะห์ GTP ครับ ซึ่งจะไปกระตุ้นกระบวนการ esterification ของ fatty acid และ GDP เกิดเป็นไตรกลีเซอไรด์สะสมในตับครับ
การดูแลและคำแนะนำเบื้องต้น ปัจจุบันไม่มียารักษา การรักษาที่ดีที่สุดคือการเลิกดื่มแอลกอฮอล์ ยกเว้นระยะตับอักเสบเฉียบพลัน อาจให้ยากลุ่มสเตียรอยด์ เพื่อลดการอักเสบได้ แนะนำให้ปรับการกินร่วมด้วย โดยทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ อาจจะเน้นไปที่กลุ่มของโปรตีนหรือกลุ่มที่ให้พลังงานมากขึ้น เนื่องจากเมื่อตับเกิดความเสียหายทำให้ตับไม่สามารถสะสมไกลโคเจน ซึ่งใช้เป็นพลังงานระหว่างมื้อได้ ทำให้ร่างกายไปดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้ ส่งผลให้เกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ อีกวิธีที่ช่วยได้ก็คือการแบ่งทานเป็น 3-4 มื้อย่อยๆต่อวัน ดีกว่าทาน 1-2 มื้อใหญ่ๆ ในกรณีที่ตับเกิดความเสียหายมาก เช่น ตับวายเฉียบพลัน อาจทำการปลูกถ่ายตับได้